สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะครับวันที่ 17 พฤศจิกายน 67 ครับ คลิปนี้ก็มานำเสนอแนวทางตัวเลขสู่พี่น้องซี่ครับผม พ่อขุนสาย4ครับพี่น้องเนาะพ่อขุนสาย4ครับ เมื่อว่างหัน ครับพี่น้องเบิ่งดีๆนะครับผม เลขสูตรของพ่อนี่ครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ ครับพี่น้องครับผม เพิ่นจะมีเลขเด่น3สูตรครับเด่น3สูตร เนี่ยครับ เขาทั้ง3สูตรเด้อครับผมครับ อยู่ที่การดึงตัวเลขนำครับพี่น้องเนาะพอดึงมา0กับ5ครับผมครับมาวิ่งแต่ว่าในคลิปแรกเนี่ยเพิ่นให้9กับ2ได้ครับผมที่เป็นเลขวิ่งครับ เนี่ยครับผมพี่น้องที่ก็ มีโทรมาครับผมว่าสูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3ครับแต่ว่าที่พอบอกในคลิปครับพี่น้องเนาะ พอจะเน้นไปที่สูตรที่1ครับผม หรือว่าสูตรที่2ครับ แล้วก็มาที่เลข ขั้วครับผมเลขขั้วเพิ่นต้องหันรุดด้วยครับผม แต่ว่าเพิ่นมีพิเศษให้คือ ล่าง83ครับพี่น้องเนาะ ครับ เป็นเลข พิเศษล่างให้ครับนี่แหละครับผมเดี๋ยว คลิปนี้ไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง เลขพ่อขุนสาย4เลข3สูตรกับเลขวิ่งเด้อครับพี่น้องครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพอเก่ามาเชียร์กับขอขอบพระคุณพ่อขุนเด้อครับผมเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข กับพ่อขุนสายซีกันเลยครับ พ่อครับ
ครับ
เก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อขุนครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อ
สวัสดีสวัสดี FC ทุกคนเด้อ
ครับ
งวดนี้ขอโทษหลายๆ
เด็ก3ตัวประมาณเนาะพ่อเนาะเสียดายครับผม
โอ้ย
มาเด็กลาง83สุดพิเศษพอแล้วก็เลข
เลขสามตัวเลขไอ้มันไปออกเลขท้ายสามตัว980แม่
แม่นแม่นพ่อ เลขไปเขาเลขท้าย3ตัว
คันผู้ใดไปซื้อก็สิได้สามตัวอยู่เลขท้าย
ครับ 980เขาเลขหมุนครับผมไทย เรามาแช่ได้ใบหนึ่งตัวพอ
นี่โอ้ดีใจนำดีใจนำขอให้เฮงๆ
ครับ ซื้อ 580 980นี่ละพอ มัก 80อยู่
เนี่ย มันเป็นตัวเด่นน่ะนะ
ครับ
980เพราะว่าพ่อก็สงสัยเลขเก้าอ่ะบ่มาอีหลีเห็นบ่
แม้เลขวิ่งตัวเดียวว่ามา
บ่มาหลุดไปเลย
ครับ แต่ว่ามันอาจสิเดินยาวอยู่หรือเปล่าถ้ามันหลุดแล้วเนาะ จังค่อยว่า
พ่อสงสัยอยู่พ่อ ไปลองบวกเบิ่งอีกอยู่
ครับ
คือติดเลยครับ
โอ้จังค่อยว่ากันพ่อ
บ่มาสูตรนี่สงสัยอยู่นี่แต่ว่าพ่อมีสูตร เข้ามาเชียร์จำสูตรที่พ่อส่งไลน์ไปให้ได้บ่สองสูตรที่ประกบกันนั่น
แม่นพ่อแม่น
นั่นล่ะสองสูตรนั่นไอ้สูตร4ตัวนั้นบ่เคยหลุดจักเทื่อ
ครับ
ไอ้เอียงอ่ะมันจะมี0516บ่
อืมพอดีอยู่อีกเครื่องหนึ่งครับผม
นั่นล่ะ มัน
0516
จะติดคุกงวด ยิ่งยาวมา โดนแล้วตามที่พ่อเฮ็ดใส่สีไปให้เบิ่งอ่ะยาวๆจังซั่นล่ะ
ครับ จังใดก็
โอ้เสียดาย
เบิ่งอัน
ขอโทษ
2 สูตรนั่นครับผม
ขอโทษ FC หลายๆ
ครับ
พ่อพลาดเองแหละพ่อบ่จับ21แหมพ่อก็ยังสงสัยว่าเพียงคนบ่จับ21ซั่นเด้
025เนาะพ่อ ที่เป็นสูตรแรกของพ่อ
แม่นสูตรนั้นบ่เคยหลุดบ่มีพลาด
สูตร2ได้ 1368
กัน พ่อยังบอกว่า อาจารย์ไหนที่เพิ่นมีเลข แม่นๆไอ้ที่บ่ตรงกันมาประกบได้เลยบ่มีหลุด
ครับ
แต่พอไปเน้นแล้วศูนย์ก็หาพุ่น
ครับผม สูตรที่1 นี่แม่นมากเลยเพิ่นว่าครับ
เสียดายกันว่า จับเลขผิดนี่ว่าเนาะ
ครับตามไม่พ่อครับผม1 ธันวา
ขอโทษ FC
ครับ
ขอโทษ FC หลายๆ
<laughs> ครับผม
พ่อผิดเองแหละ
ครับ เดี๋ยวให้พ่อคิดจะคักก่อนนะครับผมแต่ว่าพ่อก็สิว่างเลข
อันนี้สิว่างเลขไปให้ก่อนแล้วไปให้
3 สูตร ครับผม
FC เพิ่นพิจารณาเบิ่งว่า ให้เพิ่นจับเบิ่งแต่ต้องจับให้ถือทุกสูตรเด้
อืม
มันสิขาดสูตรไหนสูตรหนึ่งบ่ได้ต้องจับให้ครบทุกสูตร
ครับ
มันสิได้เลขจักตัวแค่นั้นเอง แต่บ่น่าเลขบ่น่าเกิน6หางถ้าจับหมดนะ
ครับ
ถ้าจับให้ครบหมดทุกสูตรเนี่ยบ่เกิน6หาง
เดี๋ยว รอพอมาจับคู่ให้ก็ได้ครับผม ครับ
แต่พอที่เน้นๆไปให้สักหางอยู่
ครับผม
เฮ็ดไว้เมื่อคืนนี่ เอาเลขวิ่งก่อน
วิ่งครับผม
เอาเลขวิ่งวันนี้เอา1กับ6มั่นใจ
1 กับ 6
มั่นใจแห้งวันนี้
ครับพ่อ
บัดนี้สูตรที่1เด้อ
ครับผม
สูตร1วันนี้ได้136
136
สูตร2
ครับผม
1469
1469
สูตรที่3
ครับผม
1247
1247
บัดนี้พ่อจับเลขอยู่ในนี่ คัดออกมาร่วมกันแล้วเลขวิ่นกันเนี่ย
ครับ
เลขที่สิวิ่นกันได้เดี๋ยวเอาเลขวิ่นกันสองตัวบนนี่
ครับผม
เลขวิน12467
12467
เลขอยู่นี่จับคู่กันสองตัวบน
ครับผม
เนี่ยมาจับคู่กันเลยนี่อยู่ในนี่ ยก แล้วแต่FC เพิ่นมักคู่ไหนจับเอาเลยอยู่ในนี่
ครับผม
แต่ว่าพ่อจับไว้ให้สองหาง
ครับ
จับสองตัวบนเด้อพ่อจับให้สองหางก่อน
ครับพ่อ ครับ
ที่เหลือเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวค่อยมาว่า มาอัปเดตกันอีกเทื่อนึง
ครับผม
เอา17
17
26
26
เลขคนละโซนเลยแม่นบ่
ครับ
ถ้าเลขเนี่ยถ้าอยู่ในกลุ่มสามสูตรเนี่ยถ้าเลขมันบ่ออก17มันเลขมันออก26
อืม
ครึ่งงวดว่าหั่นอ่ะจริงๆแล้วเลขมันจะมี1221นำ
ครับ
ถ้าพ่อจับในลักษณะสี่พ่อพลาดเองอ่ะ ปกติพ่อที่จับแบบนี้แต่ว่ามือนั้นจักเป็นอย่างไรบุไปจับแบบ ไปเอาเลขหลายสูตรตัวใดบุมาจับเลยมุนเอเรียเลยว่า
ครับ
FC เบิ่งกจิดาว่าโตที่บ้าน
เอาไม่พอนี่แหละครับผม มีโครงสร้างให้เบิ่งนำ
มีโครงสร้างเบิ่งเนี่ยสิได้ฮู้ว่าเนี่ยแหละเลขชุดมันอยู่ในนี่
ครับ
ให้เพิ่นไปลองจับเบิ่งก่อน เดี๋ยวจังค่อย
สู ตรที่หนึ่ง
มาอัพ
สูตรที่หนึ่งจะได้ต้องมีให้เห็นนะพ่อเนาะ
เดี๋ยวค่อย มีให้เห็นอยู่ในนี่เลยเลขต้องติดทุกสูตร
ครับ
ต้องมีต้องสองตัวบนนี่ต้องติดทุกสูตร ติดหน่วยนี่ อยู่ในนี่
ครับ
เอาพ่อให้เลขวิ่งล่างไป
ครับพ่อ
พ่อต้องหันพ่อให้วิ่ง8นั่นวะ
พ่อให้
จำได้ให้วิ่ง8แล้วก็ 83นี่
พ่อให้พิเศษ83 84 85
83 84 85แต่พ่อเน้นวิ่ง8นะ
ครับผม แม่นหลัก8
แล้วพ่อนี่พ่อให้วิ่ง0
วิ่งศูนย์ลางด้วยครับผม
วิ่ง0ล่างพ่อให้หางเดียว04
04ครับผม
เอาแค่นี้ไปก่อนงวดวันนี้
ครับ เอาแค่นี้ไปก่อนครับผมเดี๋ยว คลิปหน้าจังมาเบิ่ง3ตัวน้ำกันครับผม ให้พอวิเคราะห์ก่อน
โอ้ FC เพิ่นก็จิตเสียเส้นเลย
เอาอย่างนี้ก็ เอาไม่แก้มือไม่พ่องวดนี้
ขอโทษหลายๆพ่อผิดเองอ่ะพ่อจับเลขผิด
ครับ เอา ก็มาเชียร์กะ เป็นกำลังใจให้พ่อครับผมจังได้กับมาสู่กันต่อคือเก่ากับพี่น้องพี่ครับผม
ครับครับเพราะงวดนี้ใกล้ปีใหม่แล้วขอให้ FC รวยๆเฮงๆทุกคนเด้อ
ครับ
งวดนี้ก็ขอให้ปังให้เรียกพ่อเขาเนี่ย
ครับผม
ครับครับ
เอา ก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้พ่อสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมพ่อกะมาว่างเลข ชุดเด่นให้แล้วเด้อครับผมครับ เลขวิ่งก็ให้มาแล้วครับพี่น้องเนาะวิ่งบนจะเป็น1กับ6ครับผมวิ่งบน1กับ6ส่วน เลขสูตรก็จะมีสูตรที่1ได้1 3 6สูตรที่2ได้1 4 6 9ครับ สูตรที่3ได้1 2 4 7เพิ่นว่าเลขบนจะต้องติดทุกสูตรเด้อครับผมครับ เพิ่นดึงออกมาเป็นเลขหาตัววิ่งกันบน1 2 4 6 7ครับผม2ตัวบนจะมี17กับ26ครับผม เลขล่างพอพิเศษให้เด้อครับพี่น้องวิ่งล่าง0ว่าหันเพิ่นให้8ครับพี่น้องเนาะ ครับเพิ่นให้เม็ดเดียวไว้ก้อนครับผม04ครับนี่แหละครับพี่น้อง เลขพ่อขุนสาย4ครับพี่น้องครับผมในคลิปนี้ก็จะมีสรุปตัวเลขให้พี่น้องเบิ่งนำเด้อครับผมว่าเสี้ยนใดแน่ครับพี่น้องเนาะเพิ่นพาให้ช่วยให้รับ ไปรับชมรับฟังนำกันเลยครับผม ครับนี่เลขสูตรพ่อครับผมก่อนว่าหัน จะเห็นว่าเลขสูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3ครับพี่น้องเนาะเข้าครับ นี่นะครับผมคลิปนี้ก็มีเลขพอลงไปแล้วเด้อครับผมครับ โค้งสุดท้ายนี่ครับผมก็มาช่วยไปซื้อเลขพอ980นี่แหละครับ นี่เลขพิเศษครับผมพอขุน83รู้สึกว่า83สิหลายสำนักมากครับพี่น้องเนาะ83หลายสำนักมาก นี่คือเลขวิ่งของพองวดว่าหัน ครับ โค้งสุดท้ายปู่38ครับผมมาให้เน้นๆเลยครับพี่น้อง83 82ครับผม เลขออก38ครับพี่น้องเนาะออกตกกลับครับปู่38อาจารย์ผู้ครับผมโค้งสุดท้ายกับเพิ่นก็ให้38กับ39ครับผม ครับพอดีอันนั้นจะเป็นชุดที่ว่าเก่ามาเชียบ พิมพ์ลงไปครับพี่น้องเนาะก็เลยเอาชุดนี้เพิ่นมาครับผมเขาเต็มๆครับพี่น้องเนาะ เลขล่างของเพิ่น งวดนี้ลักลอยเพิ่นรุดครับผมเลขลอยเพิ่นให้เลขคี่ครับจังใดก็มาตามกันต่อครับพี่น้องอาจารย์ชมพู่ครับ อาจารย์พันทองครับผมเต็มๆเลยครับพี่น้องเนาะ38นี่ก็ รู้สึกว่าสำนักที่4แล้วครับผมที่ไล่มาว่าหันที่ให้เลข3883คือกันอาจารย์พันทองสุดยอดครับพี่น้องครับนี่ เดี๋ยวอาจารย์จะให้ต้องงวดได้ครับผม ปูบันดุงครับพี่น้องเนาะปูก็จะให้ต้องงวดด้วยกันนี่ครับ8338ครับผมนี่ก็สำนักที่หาแล้วครับผม ที่ไล่มาว่าหันเลขลางเข่าหลายสำนักมากครับ ปูบันดุง โค้งสุดท้ายปูว่า วิ่งไปเลย8ลาง7บนครับผม อาจารย์วังน้ำเขียวหรือว่าพอวังน้ำเขียวครับพี่น้องเนาะอันนี้ก็เต็มเต็มเหมือนกันครับผมครับวิ่งล่าง8กับ9เพิ่นให้กับ83นี่สำนักที่6แล้วครับผมเขา ที่ประกายครับผมหลักหน่วย เดินดีมากครับพี่น้องเนาะงานเขา8หลักหน่วยบังคับเป็นหน่วยแล้วครับผมเหล็กลาง ครับ ขึ้นบนครับพี่น้องเนาะ2112นี่ครับผม กำลังวันหลุด แล้วก็ในส่วน เอามาประกบกับพอวังน้ำเขียวเนี่ยครับพี่น้องชน8เหล็กลาง ก็มาเชียร์กันให้ระวัง38นำ ป้าดากับก้าวมาเชียร์จึงได้ประกบคู่กันลงลางครับพี่น้องเนาะ เด็กเด่นก็ถือว่าเดินอยู่เด้อครับผมป้าดากับเขาหนึ่ง แต่ว่าเก่ามาเชียร์จึงได้คือลงลางครับพี่น้องเนาะหมวดน้องหัน8พอร้องครับผมสุดยอดด้วยกันครับ8338เพิ่นให้วิ่ง8กับ0นี่ครับสูตรนี้สุดยอดครับผม ติด8ติด1เลยครับผม ต้องไปประกบใส่ทั้งเทิงครับพี่น้องเนาะ เลขฝันบ่มาครับผม เซียนเขาใหญ่ครับพี่น้อง สังเกตเบื้องเลขหลัก10หลักหน่วยเพิ่นเด้อครับผม จริงๆนะเพิ่นเขาเด้อครับพี่น้องเนาะครับแต่ว่าเพิ่นไป พลาดตรงที่ว่าเลขเพิ่นดับ21พร้อม นี่เบิ่งใส่กันครับพี่น้องเนาะ หลัก10บนหลักหน่วยบนเพิ่น เขาครับพี่น้องเนาะถ้ามีเลขตัดเนี่ยเอามาตัดเอาเด้อครับผม สังเกตเบื้องหลายงวดแล้วครับผมเลขเซียนเขาใหญ่นี่ เซียนหนองคายครับพี่น้องเนาะกอดข้อกันครับผมวิ่งบน1กับ2ครับ เด็กลางเพิ่นเสียดายครับผมขึ้นบน2เลขประกบท้ายอยู่แล้วครับพี่น้อง28เซียนหนองคายอย่าเผลอเด้อครับผมเลขเพิ่นนี่ เลขปลดหนี้เพิ่นกับลงลางครับพี่น้องเนาะ38ครับพ่อเซียนสุพรรณสุดเตรียมเข่า38เด้อครับผมนี่ครับเพิ่นแต่ว่าเพิ่นดึงมาแค่28ครับพี่น้องเนาะ พ่อเซียนสุพรรณ โค้งสุดท้ายพ่อบินเดียวครับผมนี่ก็8338ครับ หลายสำนักมากครับพี่น้องเนาะ8338เลขอาจารย์ชายแดนครับพี่น้องสังเกตเบื้องว่าหันกับมี4อยู่นี่ก็มี4งวดนี้มี1กับ2นี่แหละครับผม เลขติดบนรางกับเลข4เซียนเพิ่น ประกบคู่กันดีครับ นี่ครับผมชุดอัปปดนี่ที่ว่าว่างไว้บนกันรางครับพี่น้อง เข้า8338ครับผมพอเส้นน้องค่าย ครับ เพิ่นจะมีเลขชุดบนครับพี่น้องเนาะ แล้วก็ชุดเลขวิ่งล่างแล้วก็ชุดปลดนี่ ถ้าในคลิปพี่น้อง FC จะเห็นนะครับผมเพิ่นจะว่า2นี่มาหลายมาก คือว่าไม่ดีครับพี่น้องเนาะ2นี่เป็นตัวเด่นจังใดคือเพิ่นบอกอยู่ครับผมในคลิป อาจารย์สายบุญครับผมเลขล่างเข้าที่83เด้อครับผม เสียดายครับพี่น้องเนาะงวดโค้งสุดท้ายเพิ่นไปเน้น6ครับผมแต่ว่าเลขติดล่างเพิ่นเข้าแล้วก็อันนี้เป็นคลิปเลขล่างชุดเต็มของเพิ่น8338อาจารย์สายบุญ สูตรลอยมาไล่กอมาเชียร์ครับพี่น้องเนาะหลังจากไปลักลอยงวดก้อนนั้น งวดนี้เพิ่น ลงล่างครับผมเริ่มบ่นิ่งแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าสูตรลอยมาไล่กับเขาอยู่ครับผม เขาบน สอยมาไล่2ลุงลอตเตอรี่เข้าที่2นะครับผมเขาเลขบนเลขล่างหลุด เลขวิ่งคุณลุง พ่อบางพีดับเอาอยู่ครับพี่น้องเนาะ7007ห้ามซื้อ แม่ปริศนาดับบนบ่อยู่ครับผมดับล่างอยู่ครับผม21ไม่อยู่ ครับแม่ปริศนา พ่อบันดงครับผม งวดนี้ชนก็พอชลบุรี3 4 5ครับผมเพิ่นดึงมา3กับ4 3ลงล่างได้ครับผม2ขึ้นบน นี่เลขพ่อก็ ยังน่าสนใจได้ครับผม ตัวเด่น ผู้ศรีสะเกษครับพี่น้องเนาะกำลังวัน ครับผมก็เดินดีได้ครับผมมหันเพิ่นให้0 6 3เข้า3ครับพี่น้องเนาะกำลังวันเพิ่นจะลงล่าง อันนี้เป็นเลขบนของเพิ่นให้38ลงล่างครับผม เดี๋ยวก็มาเชียร์เจ้าสถิติใหม่เบิ่งอีกทีหนึ่งได้ครับผมเด็กกำลังวันปู แล้วก็อาจารย์ชายแดนครับพี่น้องเนาะเลขติดบนล่างก็เดินดีขึ้นกันครับผม1679เข้า1ครับเพิ่นให้วิ่งล่าง1กับ2กอดข้อกันขึ้นบนครับ เอาคลิปนี้เป็นเลขของ พ่อขุนสายซีครับพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งเอาเลขโครงสร้างของเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นจะมาประกบ3ตัวให้อีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม ท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับ1 ธันวาคม 67ก็ติดไว้เด้อครับพี่น้องเขาขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมรับฟัง ขอให้ได้โชคได้ลาภนำกันก่อนใหญ่ๆครับผม3ตัว2ตัวตรงๆ1 ธันวาคม 67สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ